เห็นไหม
งดงามไปเดี๋ยวเราไปชมบริเวณด้านนอกนะครับผม ขอโชคขอลาภกับเจ้าแม่ตะเคียนทอง แล้วนะครับผมเดี๋ยวเรา ก็จะ เดินไปรอบๆนะครับผม ทั้ง4มุมนะครับไปกราบไหว้ องค์พญานาคนะครับที่ อยู่ มุมของสระนะครับ ทั้ง4องค์เลยนะครับผม เมื่อกี้ตัวเลข2ตัวนะครับ ก็ ตัวไหนวะลืม23สวัสดีครับผมอยู่กับผมช่อง YouTube นุร้อยเอ็ด channel นะครับผมตอนนี้นะครับผมพาเพื่อนๆนะครับมาที่วัดป่าคลอง11นะครับหรือว่าคำชะโนด2นะครับผมนี่ตอนนี้เดินทางมาถึงแล้วนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลา ประมาณจะ4 โมงแล้วนะครับผมไปเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้าไปดูข้างในนะครับผมแล้วก็จะพาทุกคนไปหาตัวเลขด้วยนะครับผมนี่วันนี้เราเดินทางมากับรถคันใหม่นะครับผมนี่เดี๋ยวพาไปชมก่อนนะครับไม่ใช่คันนี้นะครับคันนี้ Forza 350นี่ ได้ขี่แล้วแบบ ขี่ดีครับขี่สบาย มีคิ้วด้านหน้านะครับผม ในระยะทางก็ประมาณ100 โลนะครับจากบ้านมา ที่นี่นะครับผมไปเดี๋ยวผมพา ทุกคนนะครับ ไป ชม ในวัดนะครับ ไม่ได้มานานแล้วนะครับผม พวกดอกไม้นะครับก็จะขายอยู่ข้างนอก เดี๋ยวเราเข้าไป ทำบุญ นะครับ ถอดรองเท้านะครับผม อย่างงดงามเหมือนเดิมนะครับ ผู้คนก็หลั่งไหลมาเยอะแยะมากมายนะครับผม ทำบุญก่อนนะครับ
We already go that way. All right, okay.
ตอนนี้องค์ นาค นาคราช นะครับผม งดงามอันนี้ก็จะเป็นบายสีที่ ผู้คนนะครับนำมากราบไหว้นะครับผม ซึ่ง ตรงจุดขายบายสีก็จะอยู่บริเวณข้างนอกนะครับ นี่
โอ้โหพี่ไม่จริงๆตอนแรกหนู
สวยงามนะครับผม สวยงาม นานแล้วนะครับที่เราไม่ได้มา วัดป่าคลอง11คำชะโนด2นะครับ นานแล้ว ไม่มีรถมานั่นเอง นี่งดงาม ก็ ตอนนี้เราก็ได้มาแล้วนะครับผม เรามีรถ ก็เลยเดินทางมาได้นะครับผมนี่ สวยงาม
โอ้ได้ไหม
มีปลาด้วยนะครับผม ปลานิลปลาตะเพียนปลาดุก สวยงามมาก ใน งดงามเลยทีเดียวครับ บรรยากาศก็ดี ร่มรื่น ไม่ร้อนนะครับผม ทาสีใหม่หมดเลยนะครับองค์ พญานาค องค์พญานาคห้าเศียร ห้าเศียร
เป็นเสียงเป็นเสียงเขาแหละ
งดงามเลยทีเดียว นี่นะครับผม อันนี้ก็จะเป็น ศาลากลางอยู่กลางน้ำนะครับ ศาลากลางน้ำ สวยงาม นี่ ผมก็ไหว้พระเสร็จที่เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเราออกไปชมข้างนอกนะครับ ไปกัน
เห็นไหม
งดงาม ไปเดี๋ยวเราไปชมบริเวณด้านนอกนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะพาเดินรอบๆแม่น้ำนะครับ ไปก่อนที่เราจะเดิน เราไปหาตัวเลขก่อนนะครับผมที่ แม่ตะเคียนนะครับ ไปหาตัวเลขกันดีกว่าพี่น้อง อากาศดีมากครับ ตรงนี้ มีต้นไผ่ นะครับผม เดี๋ยวเราจะไปหาแม่ตะเคียนนะครับผม ไปหาตัวเลขกัน นะครับ ผู้คนก็หลั่งไหลมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมขนาดตอนนี้ก็จะเป็นเวลา 5 โมงแล้วนะครับผู้คนก็ยังทยอยกันมาอยู่นะครับผม ก็ที่นี่ก็ เปิดเวลาน่าจะเปิดเวลาประมาณ ไม่รู้จำไม่ได้นะครับนี่ เดี๋ยวเรามา ไหว้แม่ตะเคียนกันนะครับ แล้วก็มาเขย่าเซียมซีเดี๋ยวเอาเซียมซีใหญ่เลยนะครับผม มา ขออนุญาตไหว้ก่อนนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราจะเขย่าอันนี้เลย นะครับผม แม่ตะเคียนครับลูกหลานมาขอโชคขอลาภนะครับผม ขอให้ ลูกหลานร่ำรวยท่านผู้ชมทุกท่าน ร่ำรวยมีเงินมีทองรวยๆทุกคนนะครับวันนี้ จะมาเขย่าเซียมซีนะครับผม
เองอ่ะรีบก่อนเขาว่า เปลี่ยนชุดใหม่อ่ะสวยสีแดง
นี่นะครับผมตัวเลขที่เราเขย่าได้นะครับ เขย่าได้3ไม้นะครับผมตัวเลขมี2ตัวนะครับผมคู่กันนะครับผม23 58 85นะครับผม สาธุนะครับ ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆนะครับผมมีโชคมีลาภถูกรางวัล ด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ เอาละครับเพื่อนๆทุกคนผมก็ได้กราบไหว้นะครับขอพรขอโชคขอลาภกับเจ้าแม่ตะเคียนทอง แล้วนะครับผมเดี๋ยวเรา ก็จะ เดินไปรอบๆนะครับผม ทั้ง4มุมนะครับไปกราบไหว้ องค์พญานาคนะครับที่ อยู่ มุมของสระนะครับ ทั้ง4องค์เลยนะครับผม เมื่อกี้ตัวเลข2ตัวนะครับ ก็ ตัวไหนวะลืม23กับ8558กับเรียบร้อยนะครับผม ถูกแน่นอน นะครับไปเดี๋ยว เดิน ไปชม อ๋อ อยู่ในนี้ไม่มีห้องน้ำนะครับผม แต่ก่อนมีห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงเนี้ย เป็นห้องน้ำเดี๋ยวนี้ ไม่มีแล้วนะครับผมอยู่ด้านนอกนะครับห้องน้ำแล้วก็ขายของ พวกบายสีอะไรก็จะอยู่ทางด้านหน้าเลยนะครับผม นี่ องค์แรกนะครับผม นี่ สวยงามนะครับ สาธุสาธุสาธุ วันนี้ลูกหลานได้มากราบไหว้ องค์ปู่ย่า นะครับผม ก็วันนี้ก็ขอให้ ขอพร เผื่อเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับมีโชคมีลาภนะครับ อยู่ดีมีแฮงนะครับผม นี่ สวยงามร่มรื่น นี่ครับศาลากลางน้ำ โอ้นกสวยนกสวยสีเหลือง นี่ สวยไหมครับ เห็นไหม รังนก โอ้สีเหลืองสวยมากนกอะไรครับ นี่ เหลืองสวยมาก นู่น ไหนอ่ะ สวยสวยนี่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  นี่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  สีเหลืองเลย สวยสวยสวยนี่รังมันนะครับนี่นี่นี่ เนี่ยสวยมาก ปะเดินทางต่อ จะมืดค่ำแล้ว อ่างบัวงดงามมีปลาด้วย ปลาหางนกยุงนะครับผม โต๊ะ วัดป่าคลอง11ระยะทางนะครับที่ผม ขี่มานะครับ ผมออกรถมอเตอร์ไซค์เมื่อวานนะครับผมวันนี้ก็มาลองเลยระยะทาง ขามาอย่างเดียวครับก็ประมาณ100 โลนะครับผมก็ขี่สบายมาก นี่แหละครับจะได้พาเพื่อนๆไปสถานที่ต่างๆที่ว่า แปลกใหม่นะครับผม นี่ องค์ที่สอง อยู่ตรงหัวมุม นี่สวยงามสาธุสาธุสาธุ บริเวณมุม สาธุสาธุสาธุ ทาสีใหม่ เขียวหัวเป็ด นี่นะครับแต่ละองค์สี่มุมก็จะมีชื่อบอกมีป้ายชื่อบอกนะครับผม ไม่ว่าทำไมน้ำแดง ปลาเต็มเลย ตรงนี้เป็นตรงที่ ถวายสังฆทานนะครับผมตรงนี้ ได้ยินเสียงพระ เทศอยู่ฝั่งนู้นนะครับ นี่ ร่มรื่น ตรงเนี้ยเป็นตรงปฏิบัติธรรมนะครับ นี่ ตรงปฏิบัติธรรม
มีคุณค่าสำหรับเป็นอะไรก็เลยเป็นอันนั้นก็คุณค่าต้องมองเห็น
นี่ทุกคน ต้นอะไรเอ่ย ต้นอะไรเอ่ย มากินได้ไหม นี่รังนก จักต้นนี้ยังครับ นี่ เรามาอีกองค์หนึ่งแล้วนะครับผม มีป้ายชื่อบอก นะครับ นี่ โอ้รังนกเต็มเลยนี่ สาธุ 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 ตรงนี้ต้นไทร ทุกคนดูปลา ปลาดุก ทำไมมาอยู่ตรงนี้ เฮ้ย โดนหัว ขอโทษ เป็นไร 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 โอ้ ไม่ขยับเลย เป็นไรไม่รู้ เง่า นี่อีกมุมหนึ่งนะครับผม ซึ่งเป็นมุมสุดท้าย นะครับ สาธุ สาธุ สาธุนะครับ ถ้ามีคนเอาเหรียญนะครับมา ไว้ตรงนี้ ไว้เพื่ออะไรเราก็ไม่รู้นะครับผม นี่ ตรงนี้เมื่อกี้เรายังไม่ได้ไหว้นะครับ เดี๋ยว ไหว้ตรงนี้ก่อน พระเสวลีนะครับผม นี่ ขออนุญาต จุดธูปไหว้ก่อนนะครับ นี่นะครับผม เมื่อกี้ผมก็ได้กราบไหว้เสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม พระเสวลีนะครับ มีคาถากราบไหว้นะครับ มีธูปเทียนให้ไว้บูชากราบไหว้พระเสวลีนะครับ ผมก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะครับประสบแต่ความ สำเร็จนะครับ มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมานะครับผม เฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับ สมหวังทุกประการนะครับผม เอาละครับทุกคนผมก็ได้ พาเพื่อนๆทุกคนนะครับ ชมบริเวณ ภายในวัดแล้วนะครับผมตอนนี้มันก็จะมืดค่ำแล้วเดี๋ยวเดินทางกลับบ้านนะครับผมด้วยเจ้า นี่ครับผม Forza Honda Forza 350นะครับไปเดี๋ยวผมขออนุญาตเดินทางกลับบ้านก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ